เดือนเมษาฟ้าห้องปาง ไอ้หน้าต่างประตูฝน ขี่ฟ้าไหลเวียนวน เม็ดฝนกำลังย่อย เสียงคนเสียวคนปล่อยทยอยหาหมองส้นถึง พี่น้องมา ทาเบิง เทิงนางลำทั้งกำขวากำซ้ายพากันใหญ่สู่ปะลำ นายกขอประกาศย้ำ เจ้าหน้าที่หนีป่าเปิดสลาไว้ไว้ ผมห่วงลายใจหอน หมู่นางลำนางฟอน หลบฝนก่อนแท้เฮา ฝนเศร้าแล้วจังมาเฮีย ตลอดสุมพ่อแม่ เบิ่งเอาแน่ลูกเต่า คนหลายบ้าน ย่านพัดลงเอ้ย เดนอน เอาพี่น้องเฮาเก็บของเก็บกล่องสลากันเด้อพี่น้องเด้อฝนตกแห้งแห้งพี่น้องโอ้ยน้องพอครับมันสิคือวลบุญบังไฟปีนี้พอมาตกคักตกเนี่ยแต่ฝนน่ะนะ
จังหวะนี้แล้วลูกหล่ะ พอซ่อมเบิงนี่มันก็ยังส่งยากไปนาแท้เป็นตาไหวบ่บอกพ่อกับแม่ได้เด้อ
โอ้ยพอครับมันบ่ไหวมันก็สิได้ไหวนั่นแหละครับพอมันได้เข้ามาเฮ็ดแล้วได้สิเฮ็ดจังไดได้สละพอ
อดเอาลูกหลาเป็นคนของประชาชนกันจังซี่ล่ะ
ครับแม่สิได้อดเอาละแม่
แม่และลูกหล่ะผู้เพราะว่าพ่อกับแม่นี่เบิดให้เบิดหน้าเป็นหลายทงแล้วเด้อดสาเอาก่อนเนาะสัวสิได้เป็นนายกมันบ่ธรรมดาเด้
โอ้ยน้องพอตั้งแต่ผมได้เข้ามาทำหน้าที่นะผมก็มีความสุขดีพ่อกับแม่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อครับ
บอกจังสี่พอก็อุ่นใจลูกหล่ะแต่ว่าฟังพอสิบอกอยู่ฟังจักหน่อยเด้อ
ครับพ่อ
ลูกพ่อ เอ้ย วงตระกูลของเฮาคนนับถือเลือยองหอละครั้งหอกองพ่อสร้างไว้ไทยบ้านสา บูรณาวัดว่า สร้างศาลากูแก้ว เห็นแล้วก็เสื่อนใจเด้น้อง โอ้ยส่วนมานางลูกไผ่
อาปู
อย่าผิดปองของศีลซอยทำมาหากินอยู่สบายไพ่ซอย
โอ้เอาละครับ
บัดหายามแลงคอย เวียกหัวเตือนให้แลลำให้จำคำปูว่าเอา โตเจ้า อย่าเลือนคอง นี่โน
จ้าปูนั่งเข้าใจเบิดสุอย่างแล้วล่ะอ้ายก็คือกันเด้อ
แม่หยังอรชร
คันเจ้าบ่อยากให้อีพ่อกับอีแม่เป็นห่วงแต่ข่อยนี่ก็อดห่วงบ่ได้คือเก่านั่นล่ะ
ห่วงหยังอีกละบัดเนี่ย
บ่ห่วงจังใด แนวมีผัวเป็นฮอดนายกมื้อนี้แห้งมื้อบุญมื้องานมื้อบุญบั้งไฟใหญ่ผู้สาวทางกรุงเทพกรุงไทยแห่งสิมาหลายกะหวงผัวแน่ธรรมดาล่ะ
โอ้ยเศร้าเนี่ยอรชรเจ้ากสิยาออกหน้าออกตาหลายไทยบ้านไทยเมืองเพิ่นหูบ่แล้วล่ะเป็นคุณนายนายกขนาดรู้ซื่อๆได้เปียงเจ้าเนี่ยฮะบอกหลายเที่ยแล้ว
โอ้ย ก็ออกหน้าออกตาปานนี้ยังบ่สนใจข่อยอยู่
สนใจแนวอะไรอีกอรชร
อันงานหลวงน่ะเจ้าบ่เคยขาดงานลาดก็บ่เฮ็ดจักเทื่อเป็นหยังก็บ่สนใจข่อยจักเทื่อเดี๋ยวนี้
เศร้าเศร้าเศร้าอรชรอยากอายไทยบ้านไทย
เอาละเอาละ
โอละชอน
เมืองพุ่นน่ะ
แม่สิบ่เว้าหลายยายห่างเด้อมื้อนี้ผู้จัดเพิ่นขอเตยหลายๆเป็นคนของประชาชนต้องอดทนเจ้าก็ต้องอดทนลูกหล่ะ
ครับแม่สิได้อดเอาแล้วล่ะแม่ พ่อสิสั่งหยังล่ะแม่บัดเนี่ย
สิงหากันยาอยู่ซอยอ้ายเด้อลูกเด้อ
ครับแม่พ่อกับแม่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อครับเดี๋ยวผมกับน้องกันยาสิซอยการซอยงานให้ท่านมาอย่างเต็มที่พ่อกับแม่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อครับ
โอ้ยดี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 ซอยกันเด้อเขามีกันซ้ำนี่เด้
พ่อกับแม่ลูกก็มีเรื่องสิปรึกษาคือกันได้มื้อนี้
เว้ามาเลย
อีพ่อกับอีแม่เราสั่งความมามื้อนี้มื้อบุญบั้งไฟใหญ่มีประกวดขบวนฟ้อนพร้อมได้แม่
ไม่ได้มือนี่ ดี
ทีมลูกสาวผู้ใหญ่บ้านก็เข้าประกวดได้พ่อ
พ่อกับแม่เป็นคณะกรรมการเจ้าอยู่ซื่อๆอย่าปากไปปากมาเด้อ
จ้าแม่
เอาละเอาละเดี๋ยวพ่อกับแม่กับอรชนนี่จะเดินทางไปงานก็เด้อลูกหลานเด้อ
ครับพอ
เดี๋ยวท่านว่ากับน้องๆจังคอยน้ำก้นพอมาเด้อลูกหลานเด้อ
ครับพอเดี๋ยวผมสิน้ำไปเด้อพอเด้อ
อย่าพากันอยู่โดนเด้อ
ครับพอไปไปไป
ไปท่านว่าไปตั้งขบวนฟ้อนก่อนเด้อ
ไปไปไปอรชอนเบิ่งเอาอีพอกับอีเมนำเด้ออรชอนเด้อ
จ้า
เฮ้ยฝนแห่งตกฟ้าแห่งลงก็เป็นแนวนี้ละบัดเนี่ย
ไอ้ท่านว่า
แม่นไหนล่ะสิงหา
เดี๋ยวผมกับน้องกันยาเนี่ยสิไป เบิ้งเขาเปิดการเปิดงานทั้งผุนก่อนเด้อไอ้
เออไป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 เบิ่งขบวนทางปุ่นเด้อเป็นหูเป็นตาซอยอ้ายเด้อเข้าใจบ่เขามีกันซ้ำนี่เด้
ครับไอ้ นำมาเด้อไอ้
เออไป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 เดี๋ยวอ้ายสินำไปเด้อล่ะเด้อจะไปหาเล่นแสเล่นสาวเด้อสูน่ะนะ
ก็มีเนี่ยน้องมือบุญมืองาน
เป็นบุญเป็นงานนี่เป็นห้ายแต่ดอกน้องนุ่งก็ได้โอ้ยมันสิคือบ่ล่ะพ่อเอ้ยแม่เอ้ยตายตายบุญบั้งไฟปีนี้มาตกคักตกแน่แต่ฝนน่ะนะมันเป็นตะได้แห่บ่ โอ้ยตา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 ย
ไปใส่เบิดเนาะคนมาเปลี่ยนเอิดเติดนี่แท้
มันเสียงผู้ใดล่ะฮะนี่ เสียงไผล่ะบัดเนี่ยก็เป็นคุณ
เอา มาเป็นผู้ใด สวัสดีครับท่านนายก
โอ้สวัสดีครับ
เป็นจังใดเนาะครับอายคือมายืนอยู่จังสี่ฝนแห้งตกแห้งลงอายคือบ่เข้าโฮมครับเดี๋ยวมันสิบ่สำบายเด้
ป้าดอ้ายแล้วว่าเป็นเสียงผู้ใดคือเป็นสีคุณสะดอกบัดได้แท้เป็นเสียงพิธาลูกยายบุญเพ่งตัวนี้แหม่แม่นบ่
แม่นละครับอาย
ป้าดพูดอีแต่ใหญ่ขึ้นแหม่
ผมเป็นประธานผาปานับว่าเป็นภาลาเนาะอายเฮาได้พอกันต่างคนกับต่างเติบใหญ่ก็ได้ไปต่อสู้ตามเส้นทางชีวิตของเจ้าของบ่ได้พอกันโดนเติบแล้วเนาะอายเนาะ
งามบักคัก แม่นละพิธาเป็นตาอ่อนซ่อนให้ ดีใจหลายไอ้พ่อน้อง ลูกของละอ่องสี ปานสตรีน้อสาว จังแม่นขาวนอน้อง อ้ายท่านว่าทรงสายตาเนียมจ้อง มองเธอสิเพื่อพวง โอ้นอดวงดอกสอน ปลำฟอนก่อนละน้อง เป็นตะอ่อนซ่อนให้
โอ้ย คนอย่างมาปากหวานเท
โอ้ยบอกป่านเคยซิมเลยต่อพิธาเจ้ากระไดเนาะปากหวานพะดาว จังเป็นย่องคัก
แม่นอ้ายลืมสั้นบอ
เรื่องอย่างน้อบัดนี้เนาะ
ฝนตกบ่ทันเศร้า เฮามาไปหลบฝนอีกบ่โดนกะคงเอือน
น่านเอื้อนแต่บัวฝนกระเดย
อีกอันหนึ่ง
อันใดละพิธา
น้องสินำหาเพื่อนถึงไทยเฮือนน้องกับแม่ ลงกันแต่เศร้าเศร้า
กับแม่บอกว่าอยู่เนี่ย
ฝนเศร้าแล้วจังพบกัน เด้อพี่เด้อ
ติโทพิธาเฮานี่ก็บ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนาะพิธาเนาะ
แมนอยู่อาย
เจ้าคือส่งขาวทรงผู้ดีเฮ็ดจูนพูนอยู่แถวพิธาไอ้ละอ่อนซ่อนเจ้าได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยอายเศร้าเนี่ย
เนี่ยมันหยังอีก
จากอีหยังดอก ค่ำกะขาวสองค่ำกะขาว
ขาวอีหลีเนาะ
มาหย่องตั้งแต่พีท่าอยู่นี่พีท่าก็อยากอายเป็นอยู่ได้อาย
โอ้ยสิมาอายหยังเนาะคนหูจักกันกระดอนนั่นพิธาสิมาอายอีหยัง
แค่อยาก
กะขาวอีหลีอันต้นจังไดย่องหั่นน่ะ
คนมันอยากอายเนาะ
คิดพอสมัยตะกี้เนาะพิธาเนาะเฮาไปโรงเรียนนำกันแหม เจ้าเป็นจังไดเนี่ยเจ้าไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยโดนสบายดีบ่
พี่ท่าก็สบายดีอยู่อายว่าแต่อายละล่ะเป็นจังใดคือจังได้ยินข่าวว่าเป็นหอดนายกละเด้สู่มือนี้
โอ้ยพิธาเอ้ยเป็นนายกก็สิเป็นหยังเวียกการเวียกงานอ้ายน่ะหลายหลายซะเด้อนี่อ้ายเลยว่าอยากหาคนซอยสันดอก
อยากหาคนซอย
แม่นล่ะพิธา
เว้าเป็นไรถออายท่านว่า
นี่
โมเมนต์มันบ่อึดบ่อยากบ่แห้งละบ่ผู้มาซอยเวียกซอยงาน
มากันยา
สิ
ไอ้
นั่นน่ะ
มาบ่อื่นบ่อยากอหย่างจังซั่นไอ้สิได้หาบ่เนาะอ้ายมีน้องมีนุ่ง
ก็นั่งเบิ่ง ไอ้ท่านว่าข้าเฮ็ดอีหยังอยู่ ถ้าคุณเขาทาเปิดการเปิดงานอยู่ไหม
ก็บ่เป็นอกเป็นใจเสียเด้อนี่พิธาจักเป็นแนวใด
เอ้า
เอา
มันข้าเฮ็ดอีหยังอยู่ถ้าคุณเขาทาไอ้ไปเปิดการเปิดงานอยู่แหม
หา ผู้ใด มักสิงหาคือเฝ้ามาคักแท้
เป้าอยู่ใสเขาทาไอ้ผู้เดียวได้นั่นน่ะ
นี่นอท่าผู้เดียวกับสิเป็นหยังคุยกับน้องซ่าอยู่นี่คุยกับน้องซ่าอยู่บ่ได้พ่อกันโดนซะเด้อนี่ซุกเจ้าจื้อได้บ่เนี่ย
ไหนไอ้
บักพิธาลูกยายบุญเพ่งได้นี่
ป้า
จื้อได้บ่นี่
สวัสดีครับอ้าย
คือภูเขาแท้
ผู้ขาวผู้ไข่ยังมาแต่กรุงเทพกรุงไทยปุ่นน่ะ
ปาดไอ้สิงหา เจ้าไปกินเอียงมาเจ้าคือผู้สูงก็มูแท้
ได้นุ่มดีได้นุ่มดี
โอ้ได้นมดี
นมดี
แมน
นมตายเอียงละอ้าย
กาหงทอง
ฮะ
มึง
มันแม่นนมอยู่บ่
เออพอเป็นนมหันละแนวมันแสบ
อ๋อเออแสบอีเลียล่ะ
โอ้ทาไอ้ผู้เดียววันที่ตอนนี้
ถ้าไอ้พูดเดียวครับถ้าคุณเขาแล้วเบิดแล้ว
ไป เปิดการเปิดงานสนามปีท่าฝนกระเอื้อนแน่ลอลาบัดเนี่ยในแห่อยู่ดอกบังไฟปีนี้คนมาหลายหลายพุ่นนะ
หลายอีหลีอ้าย
ไปเฮ้าบัดเนี่ย เอาขอเสียงคนมาท่านได้เมานะเลย อาณาจนไอ้นนอยากจะอ้างมาก่อนว่าเบิดสิทธิ์เห็นข้าอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าโชคอำนวยที่สาวคนสวยจะหันมาใส่เอวลอยเป็นบุญตาได้เห็นมากก็ขาอ่อนหน้าทองเป็นข้าวจะคอนแล้วใจ สวยบ่ได้สิว่าเก่าหาว่าบ่เรียบร้อยแต่ความเห็นไอ้คนตำต้อยขอบคุณลอยๆหลายๆเด้อ อีหลีเด้ออีหลีเด้อยันเราเพ้อเบิ่งตาข้างเพื่อตาข้างยังสะทางได้จอบเบิ่งแต่มองหากว่าได้ ว่าได้ยันผีอายว่าบ่ควรว่าบ่ควรยันผีอายว่าบ่ควรเด้อ
เฮ้ยยะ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 
สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษหลายๆที่ไอ้มองนั้นเกินความจำเป็นเป็นห่วงเสดือเดือเย็นยานหนาวสั่นเป็นหวัดเป็นไอ เจ้ามีน้ำใจเปิดโปงผิวแร่ดงคาช่วยชีวิตให้มีชีวาบำรุงสายตาผู้ยากไร้ บ่เป็นห่วงงูหลวงเกินชมตัวใดจิตใจแค่มองก็เป็นกระใสเสริมแรงให้ใจยืนสู้งานบ่ขึ้นบ่ปัน บ่ขึ้นบ่ปันบ่าวแรงงานคืออายคืออายสาวคนไทยเพิ่นไปทางเห็นน้ำทางแต่ยางเว้น ยางเว้นคือเอ็นอายบ่แม่นคุณบ่แม่นคนละคือเอ็นอายบ่แม่นคุณ
เฮ้ยยะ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 
โลกนี้ไกลหมนเพราะว่ามีคนแบบเนื้อกลอยขอบพระคุณสาวลอยที่เจ้าเกื้อกูลเป็นบุญตา ให้คนคือไอ้ได้รู้ว่าลูกก็ยังโสภาถึงใจลืมปัญหาวันละเวลาก็เกินพอ สิอยู่นอสิอยู่นอแต่ก็ยังขอ เอาไว้ น้องเอาไว้อย่าเปิดลายไอ้เป็นห่วงยันซุ้มใจบอกวง พอพวกเขาปองร้ายระวังทาง ระวังทางเขาปองร้ายระวังทาง ให้ระวังสาวอย่าลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวอย่าลอยระวังเด้อ ขอบคุณพี่ป่านด้วยนะครับโอ้
ใจไหนเอ่ยเคยเห็นใจเรามีหรือเปล่าผู้คอยเข้าอกเข้าใจ ตกปากจากคันชาวบ้านต่างรู้ว่าเราเป็นชายเป็นเพียงโครงสร้างร่างกายส่วนจิตใจของเรากลับกันเพศผมเป็นชายหัวใจเป็นหญิงเต็มตัวยังไร้ครอบครัวทั้งที่มีแฟนผูกพันผู้ที่เรารักหล่อแสนมากแมนเต็มคันเป็นไม้ป่าเดียวกันแต่เรื่องนี้ดอกคือความพอใจ เป็นไปได้ว่ามันเป็นไปเฮานี่กะปล่อยถ้าเรื่องเด็กหน่อยบ่จอยเข้าใส่ใจเอาเรื่องอายไปเรื่องใหญ่ผู้โผยอมทุ่มเทบ่โตอ่อนลงเบิดเท่าแห่งกับสาวของแท้เฮาสาวเทียมเทียมก็ต้องพึ่งตุกตาไปว่าบ่ยานใจเอ่ยที่บ่แค่แค่บ่แท้กับมีแน่ไม่ดีต้องหาวิธีสิห่วมหมอนซ้อนอายบ่พื้นใจนี่หักมีเต็มร้อยบ่เบาลอยๆคือสาวที่สาวสาสาวประเภทสองจังน้องกาท่าอาสาสู่เจ้าโต ทาง น้องอยากขอนำจากผู้กำกับมินบ่ต้องการได้ยินคำว่ากะทิงกะทาน้องนี่น้อบ่แม่นปะเทืองลงทางจิตใจน้องหนูเป็นนางบ่หมายเป็นทางรักพี่ชายคน เดียว จกใจนี่ออกมาเบิดเสียวจกใจออกมาเบิดทุกเสียวว่างเป็นเดิมพันให้ไอ้นางสองสาวประเภทสองที่ไม่ใจฮักแท้บ่แพ้ปีต่อพี่ชายที่แปลกแหวกแนวอย่าเฝ้าแซวเด้ออายถึงตัวเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง ท่านเจอของจริงสิ happy สิ happy
ขอบคุณพี่ป่านด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อกุ้มแม่แต๋วน้ำเด้อ
มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังคือทอดคำเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเจอเขาพร่ำบอกรอดกอดรักที่ยังเคยเจอหัวใจพร่ำเพลอเห็นเธอที่เคยเล่ารานแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับเขาลาไปรับเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่องจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชี วนไปไม่มีย้อนมา โซสลายลืมเขาสามาเริ่มกันไหมความหาผู้ไก่เอาใจเจ้าส่งมาความรักบางให้ว่างปล่อยมันไปตัดอะไรคงใจเด้อน้องหันมาจ้องหมายปองคนใหม่คนคอยอยู่ไกลเอาใจเจ้าส่งมา สัญญิงสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองพี่มีสำรองรับความปวดปองในใจเจ้า หยุดน้ำตานางอย่าร้องให้ดังลำชีจะเหงาเอาความช้ำไปเผาเอาใจสองเราเคียงกัน เขาคนนั้นคือนอนละฝันมันคืนยามตื่นเขาคนนั้นคือนอนละฝันมันคืนยามตื่นเมื่อคืนละมือเขาก็หลับตา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าอะไรรักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วงก็คอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี น้ำชีบ่ไหลกลับรักเดิมเขานำไม่หวนกลับย้อนมา ขอเป็นดังผ้าแพรว่าคอยซับน้ำตาผู้สาวลำน้ำชีพอที่ความหลังมันกลุ่มพอที่ความหลังมันกลุ่มมรสุมมันทุ่มมาใส่ฟ้าหลังฝนคนคอยอยู่ไกลขอให้แม่นเสือคำเขาใจดำที่ทำเธอได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้ ขอบคุณพี่อาด้วยนะครับ